สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพลายก้านกล้วยนะคะ พบกับเพชรพันล้านนะคะ คุณแม่จ๋าวันนี้ในวันที่ฝนพรำนะคะ แวะมาดูเด็กน้อยจอมซนนะคะ กับพี่ชายสุดหล่อของเขานะคะ คุณแม่ ดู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  ดูความน่ารักแต่ละเชือกนะคะ คุณแม่ดู นี่เล่นทรายซะหน่อยนะคะ ฝนตกแสะๆดูมีความสุขนะทั้งพี่ทั้งน้องกันเลยนะคะ คุณแม่จ๋าดูดู เพชรก็เห็นพี่ทำตามด้วยแม่ดูดูดู โอ้ยเด็กน้อยเด็กน้อยนะมีความสุขจ้าคุณแม่ ดูทำดูทำนอนตากฝนโอ้ยเล่นน้ำฝนมีความสุขกันเลยนะคะ เอาเล่นเล่นเล่น ทรายนะคะ คุณแม่ เพชรพันล้านทำนะคะคุณแม่ มุดซ้ายมุดขวามุดซ้ายมุดขวากันเลยนะคะดู ดุกดิกดุกดิกอยู่กลาง สายฝนนะคะ คุณแม่จ๋าดูดูทำดูทำ มีความสุขเหลือเกินนะคะ ดุกดิกดุกดิกดุกดิกดูตัวอะไรโอ้พี่มะลิไม่เอาพี่มะลิ พี่มะลิไปเล่นทรายกับเขาอ่ะ <laughs> มีความสุขนะคะคุณแม่ ฝนเย็นๆนะคะ คุณแม่จ๋าดูนอนนะคะ ดูทำดูทำ ดูทำดูทำ ตัวเล็กก็นอนหลับเฉยเลยนะคะ ดูกันช่วยกัน สาดทรายปลุกน้อง คนอื่นห้ามมาใกล้นะเพชร กันกล้วยบอกห้ามมาใกล้น้องผมนะเพราะผมกำลังเล่นนะคะ มีความสุขนะดูทำดูทำนี่ ดูความน่ารักของเด็กน้อยจอมซนกันนะคะ ดู ความน่ารักของเพชรพันล้านนะคะคุณแม่โอ้ยนะคะเล่นทรายกับพี่ วันนี้ได้อยู่ในหาดทรายนะคะคุณแม่จ๋าดูคลุกเคล้านะคะเป็น แป้งทอดแล้วครับนะคะคุณแม่จ๋า ทั้งพี่ทั้งน้องกันเลยนะคะ เด็กน้อยนอนตากฝน <laughs> เข้ามาให้เรียกเข้าร่มไม่เข้านะคุณแม่ มาเด้อมาเด้อใครเข้าร่มมาไหม นอนสบายใจ นอนกับพี่ชายสุดหล่อของเขาดูนะคะคุณแม่ดู ดุกดิกดุกดิกโอ้ยอากาศเย็นนะคะ คุณแม่ฝนพรำๆนะดู ดูความน่ารักของเด็กน้อยจอมซน โอ้ยเข้าตาเด้อระวังตาตาไหลนะเพชร ดูดูดู ระวังน้ำตาไหลเด้อ เล่นดีๆเล่นดีๆดูทำดู <laughs> มีความสุขครับคุณแม่ มามาคุณแม่มาเล่นทรายกับผมค่ะมาเล่นทรายกับเพชรพันล้านค่ะกับพี่พายก้านกล้วยจ้าคุณแม่ ดูทำดูทำ ดุกดิกดุกดิกนะคะอยู่ หาดทรายนะคะคุณแม่ พี่มะลิไปเล่นกับเขาอ่ะพี่มะลิ นี่นะพี่มะลิ พี่มะลิไม่กล้าไปค่ะพี่มะลิอยู่ฝั่งนี้พี่มะลิกลัวเปื้อนนะคะคุณแม่ ไม่กล้าไปเล่นกับน้องๆนะคะไม่เล่นกล้าเล่นกับพี่นะคะคุณแม่ ส่วนสองเชือกนี้ดูคุณแม่จะโอ้ยนะคะดูดูดูเพชรทำการกดว่าเพชรเพชร เข้าร่มเถอะฝนตกไม่ยอมไม่ยอมไม่เอาไม่เอาดูขอเล่นก่อนเล่นก่อน <laughs> คลุกเคล้าเป็นแป้งทอดสองเชือกตั้งกระทะรอเด้อคุณแม่ตั้งกระทะเตรียมทอดเพชรพันล้านได้นะคะคุณแม่จ๋า ชุบแป้งทอดกันแล้วจ้า ดูทำดูทำ มีความสุขมีความสุขหลับหรือเปล่าหลับกลางสายฝนจ้าคุณแม่ <laughs> หลับหรือนอนเล่นเนี่ย โอ้ยนะคะอากาศหนาวๆร้อนๆดูแม่จ๋าโอ้ยผมยังไม่หลับครับผมนอนเล่นเฉยๆครับดูทำดูทำอ้อนแม่แม่ก่อนอ้อนแม่แม่ก่อนโอ้ยดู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  ดูทำทั้งพี่ทั้งน้องกันเลย นี่ มีความสุขมีความสุขจ้าคุณแม่ โอ้ย ลืมโอ้ยดูพุงแม่ดูพุง <laughs> กันไปบอกเพชรเข้าร่มเหอะร้อนร้อนเอ้ยหนาวหนาว ไม่เอาขอนอนตรงนี้นะครับแล้วดูดูทำดูทำ ดูสองพี่น้องกันนะคะคุณแม่ สองพี่น้องเล่นทรายนะคะคุณแม่จ๋า
ไม่ต้องถ่ายนานก็ถ่ายไปเรื่อยๆหลายๆคลิป
ไปดูความน่ารักของเพชรพันล้านกันใกล้ๆคุณแม่ดู ดูเด็กน้อยชุบแป้งทอดเตรียมแป้งทอดได้แล้วจ้าคุณแม่ เตรียมชุบแป้งเออเตรียมตั้งกระทะรอผมได้เลยนะคะคุณแม่ดูดูน้ำหน้าดูดูจ้า ดูจ้าคุณแม่ดูน่าสงสารน่าสงสารดูทำหน้า ดูทำดูทำ <laughs> ตัวรายมอมแมมมอมแมมดูทำดูทำแม่ ดูทำ ดูทำ <laughs> น่ารักไหมคะคุณแม่คะโอ้ยพี่มะลิ มาแล้ว ดูดูดู อ่าถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจให้กับช่องพลายก้านกล้วยด้วยนะคะ แวะมาตั้งกระทะรอทอด เพชรพันล้านกันได้จ้า เจอกันในคลิปหน้านะคะคุณแม่ สวัสดีจ้า